บทที่ 2 เวรกรรมตามสนอง หลังจัดฉากให้ตนได้เสียกับกู้เจิ้งหยวนแล้วย่อมเป็นไปดังคาดความสัมพันธ์ของกู้เจิ้งหยวนและเฉียวเฟิงหลันเริ่มสั่นคลอนงานมงคลคู่ที่ตั้งข่าวว่าจะจัดขึ้นในเร็ววันพลันหยุดชะงักแม้ไม่ได้กินเต้าหู้ของนางแล้วแต่ในใจของเจิ้งหยวนก็ไม่มีสตรีตัวร้ายอย่างซ่งจินเหอเลยแม้แต่น้อยทว่าเห็นแก่หน้าผู้อาวุโสเซิ่งอูเฉินผู้เป็นบิดาของซ่งจินเหอโดยเหตุนี้เจิ้งหยวนจึงไม่อาจปัดความรับผิดชอบสุดท้ายก็ต้องจนใจยอมแต่งจินเหอเข้ามาเป็นภรรยาเอกของจวนโห หลังแต่งงานกับนางแล้วกู้เจิ้งหยวนลั่นวาจาขอสาบานกับฟ้าดินว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเขาจะมอบฝันร้ายให้นาง เขาจะสั่งสอนฮูหยินตัวร้ายให้หลาบจำ เขาจะทำทุกวิถีทางให้นางได้รู้ซึ้งว่าไม่ควรแทรกแซงความรักของผู้อื่นยิ่งไปกว่านั้นเขาจะทำให้นางได้รู้ว่าการไม่สมหวังในความรักมันเป็นเช่นไร ลั่นวาจากับฟ้าดินไว้แล้วกู้เจิ้งหยวนก็ไม่เคยทำให้ฟ้าดินต้องผิดหวังทุกครั้งที่หลับนอนด้วยกันไม่มีครั้งไหนที่เขาจะครวญครางเป็นชื่อของนางเขามักครวญครางกระเสาเป็นชื่อของเฟิงหลันอยู่ร่ำไปหนำซ้ำยังกระแทกกระทันอย่างบ้าบิ่นไม่เคยอ่อนโยนยิ่งไม่เคยคิดทนุถนอมบุปผาเลยสักครั้ง ที่น่าชังยิ่งกว่านั้นก็คือเขาบังคับให้นางกินยาห้ามครรภ์เป็นประจำ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าเหตุไฉนกู้เจิ้งหยวนอุ่นเตียงกับฮูหยินแทบวันละ3เวลาหลังอาหารแต่ทำไมจินเหอถึงไม่ตั้งครรภ์เสียที แต่ถ้าให้ว่าตามตรงเขาทำกับนางบ่อยครั้งขนาดนั้นต่อให้มียาวิเศษจากหมอเทวดาหรือให้ต้มยากรอกปากวันละหม้อไม่ว่าวันใดวันหนึ่งนางก็อาจจะตั้งครรภ์ลูกของเขาได้อยู่ดี ตั้งแต่แต่งเข้ามาเป็นฮูหยินตระกูลกู้จะบอกว่าสุขก็พูดได้ไม่เต็มปากหากชั่งน้ำหนักดูแล้วความทุกข์น่าจะมีมากกว่าความสุข สิ่งที่นางกำลังเผชิญอยู่ในทุกๆวันมันเปรียบเสมือนกรรมตามสนองยังไงก็ไม่รู้ จินเหอรู้ซึ้งแล้วว่าสิ่งที่นางต้องแบกรับในทุกวันนี้ล้วนเป็นผลพวงมาจากสิ่งที่นางกระทำในอดีต นางสำนึกแล้วว่านางไม่ควรวางแผนให้ตัวเองตกเป็นของกู้เจิ้งหยวน ไม่ควรทำให้หนึ่งหญิงหนึ่งชายต้องแยกจากกันนางเฝ้าอ้อนวอนต่อดวงดาวทุกคืนวันขอให้ตนเองได้ย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตที่เคยทำผิดพลาด ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็แล้วแต่หากย้อนเวลากลับไปได้ข้าจะแก้ไขความผิดพลาดของตัวเอง ข้าจะไม่ยึดติดในบุรุษแค่คนเดียวข้าจะไม่งมงายในรัก ข้าจะไม่แยกผู้ใดออกจากกันทั้งนั้น หนำซ้ำข้ายังจะอวยพรให้พวกเขาสมหวังและได้ครองรักกันไปจนแก่ชรา จากวันกลายเป็นเดือนจากเดือนกลายเป็นปี จากรักกลายเป็นมิรัก จากมิรักกลายเป็นเกลียดชังไปโดยปริยาย ประจวบเหมาะกับได้ยินข่าวคราวว่าเจิ้งหยวนจะแต่งภรรยารองเข้าจวนจินเหอที่เพิ่งรู้ว่าตนเองตั้งท้องอ่อนๆและกลัวว่าสามีจะบังคับขู่เข็ญให้นางกำจัดเด็กในท้องเสียดังนั้นเพื่อปกป้องเจ้าก้อนแป้งนางจึงตัดสินใจเขียนหนังสือหย่าทิ้งไว้ให้สามีจากนั้นก็เก็บสัมภาระหนีไปอยู่ต่างเมืองโดยไม่บอกกล่าวกับผู้ใดทั้งยังให้จวงเถาปิดเรื่องที่นางตั้งท้องลูกของเจิ้งหยวนไว้เป็นความลับ ด้วยกลัวว่าท่านพ่อและพี่ชายทั้งสองจะบุกมาห้ามหันเอาชีวิตเจิ้งหยวนที่จวนโหจนก่อเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตจินเหอจึงไม่ได้บอกเรื่องหย่ากับผู้ใดและเลือกหายไปใช้ชีวิตเรียบง่ายตามลำพังในต่างแดน แต่ผ่านไปเพียงครึ่งเดือนบุรุษที่มีสถานะเป็นพ่อของลูกในท้องกลับปรากฏตัวขึ้นในยามราตรี นางอยากถามสักคำว่าเสนอหน้ามาทำไมอยากถามว่าเขารู้ได้อย่างไรว่านางหนีมาอยู่ที่นี่ แต่ยังไม่ทันได้พูดสิ่งใดให้มากความบุรุษในอาภรณ์สีดำลายครามก็มองตรงเข้ามาประชิดตัวแล้วปักคมมีดลงกลางอกซ้ายซ้ำร้ายยังฆ่าปาดคอนางอย่างเลือดเย็นโดยไม่ทันให้นางได้มีโอกาสเอ่ยคำใดออกมาจากปากเสียด้วยซ้ำหลังจากสิ้นใจตายไปได้แค่วูบหนึ่งจู่ๆก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเดาว่าสวรรค์คงเห็นใจจึงนำพาให้ดวงวิญญาณของจินเหอได้กลับมาเกิดใหม่ในร่างเดิมของตนเองซึ่งเป็นตอนที่จินเหอยังไม่ได้แต่งงานกับกู้เจิ้งหยวนซึ่งเท่ากับว่าจินเหอได้ย้อนเวลากลับมาอยู่ในอดีตของตนเอง เพียงเท่านี้ก็น่าจะเดาได้ไม่ยากว่าดวงดาวบนฟากฟ้าเหล่านั้นล้วนฟังคำอธิษฐานของนางเสมอมา ขอบคุณทวยเทพทั้งหลายที่ช่วยให้นางได้ย้อนกลับมาแก้ไขความผิดพลาดของตนเองดังใจหวัง เช่นนั้นกลับมามีชีวิตใหม่ในหนนี้นางจะหลีกหนีบุรุษแซ่กู้ไปให้ไกลที่สุด นางจะไม่รักเขาจะไม่หลงเสน่ห์เขาจะไม่เกี่ยวพันเขาเหมือนครั้งในอดีตหากเขารักคุณหนูเฉียว นางก็จะอวยพรให้คนทั้งคู่ได้ครองรักกันสาบานว่านางจะไม่แยกใครออกจากกันจะไม่วางแผนร้ายๆให้ตัวเองเปลืองเนื้อเปลืองตัว กลับกันนางจะปูทางให้ตัวเองได้เจอกับบุรุษดีๆได้มีรักครั้งใหม่และมีความสุขกับเขาคนนั้นไปจนแก่ชราเพียงเท่านี้นางก็จะไม่ถูกฆ่าปาดคอตายเหมือนดังที่ผ่านมา แต่ไม่รู้เลยว่ามันผิดพลาดที่ตรงไหนจินเหออุตส่าห์ได้ย้อนเวลากลับมาแล้วแท้แต่ทำไมกู้เจิ้งหยวนในเวลานี้ถึงไม่เย็นชาไร้ใจเหมือนในอดีตหนำซ้ำเขายังเป็นฝ่ายตามตื้อตามรักนางเสียเองทั้งที่นางพยายามผลักไสไล่ส่งเขาแล้วทุกวิธีทางก็ตาม เดิมทีเจิ้งหยวนมีนิสัยชอบเอาชนะชอบอยู่เหนือผู้อื่นไม่ชอบเสียหน้าไม่ชอบเป็นรองใครเช่นนั้นเป็นไปได้หรือไม่ว่าเขาเห็นนางไม่เที่ยวรักเที่ยวตื้อเขาเหมือนอย่างที่ควรจะเป็นเขาที่กลัวเสียหน้าและอยากเอาชนะจึงหันกลับมาต่อแยนางเสียเอง ใช่หรือเปล่านะ <sighs> ยิ่งคิดที่ปวดหัวไม่คิดแล้วดีกว่าณจวนสกุลกู้ เฮ้ย อะไรของเจ้าเนี่ยเอามือออกไปให้ห่างหน้าข้าเดี๋ยวนี้ไม่เช่นนั้นข้าจะตัดนิ้วของเจ้าทิ้งเสีย เมื่อได้ยินเสียงร้องโอดโอยของสหายคนสนิทเซี่ยติงหลัวเอาแต่หัวเราะหัวสั่นหัวคลอนแทบเป็นแทบตายไม่คิดว่าโหหนุ่มแซ่กู้ผู้เชี่ยวชาญด้านลอบสังหารบุคคลอื่นบัดนี้จะถูกสตรีตบหน้าจนแก้มขึ้นสีรู้ถึงไหนอายถึงนั้น จิ้มนิดจิ้มหน่อยทำเป็นห่วงตัวไปได้ไม่สมกับเป็นเจ้าเลยสักนิด เซี่ยติงหลัวลากบอกฟูกมานั่งข้างๆสหายคนสนิทซึ่งยามนี้เจิ้งหยวนกำลังยกผ้าขาวประคบแก้มตนเองด้วยสีหน้าเจือนเมื่อลอยแต่ถึงกระนั้นเจ้าตัวก็ไม่วายเฉียวหางตามองดูแล้วพ่นเสียงต่อล้อต่อเถียงพอเป็นพิธีออกไปว่า ห่วงตัวบ้านเจ้าสิคนกำลังประคบร้อนอยู่เจ้าไม่เห็นหรือไง อ๋อ คนอย่างเจ้าในตายยากนรกสวรรค์ไม่ต้อนรับแค่โดนฝ่ามือไปฉาดเดียวทำเป็นตื่นตัวไปได้ แล้วนี่เจ้าเสนอหน้ามาทำอะไรที่จวนของข้าไม่ใช่ว่าไปจับปีศาจที่เมืองนอกด่านหรอกหรือ ข้ากลับเมืองหลวงมา3 วันแล้ววันนี้ได้ยินข่าวว่าเจ้ากลับจากไปว่าราชการต่างเมืองก็เลยตั้งใจซื้อสุรามาดื่มกับเจ้าโดยเฉพาะ ทันทีที่ได้ยินเจ้านั่นเอ่ยเรื่องดื่มสุรากู้เจิ้งหยวนที่งอนอยู่กับการประคบร้อนก็หันกลับมามองหน้าสหายรักด้วยสายตาคมปลาบ เขารู้ดียิ่งกว่าใครในใต้หล้าว่าเจ้านั่นเป็นคนคออ่อนชอบดื่มชามากกว่าดื่มสุราแล้ววันนี้เกิดครึ้มฟ้าครึ้มฝนอันใดถึงได้ชวนดื่มสุราเสียได้ อย่าพูดให้มากความคนอย่างเจ้าดื่มสุรานับครั้งได้เช่นนั้นอย่าเอาเรื่องสุรามาอ้างในใจของเจ้ามีสิ่งใดอยากพูดก็พูดมาเถิด เจ้าก็รู้ ข้าเกลียดคนอ้อมค้อมที่สุด <laughs> สมกับที่เป็นสหายข้ารู้ใจข้าเป็นที่สุด คุณชายเซี่ยหัวเราะร่วนพลางตบฝ่ามือเฉียดหน้าขาเขาพึงพอใจยิ่งนักที่สหายเพียงคนเดียวรู้ทันเขาไปเสียทุกอย่าง นี่มันแน่แท้ว่าเขากับเจ้าคนแซ่กู้สนิทชิดเชื้อกันเพียงใด เดือนที่แล้วนะเจ้าเป็นคนอยู่เบื้องหลังการวางยาปลุกกำหนัดใช่หรือไม่ นี่เจ้าแอบสืบสาวราวเรื่องลับหลังข้าอย่างนั้นล่ะ นี่สหายจะโทษข้าก็ไม่ได้นะก็เรื่องมันเกิดในจวนของข้าในฐานะผู้นำตระกูลเขาย่อมต้องสืบสาวให้กระจ่างเผื่อว่ารู้ตัวคนก่อเหตุเขาจะได้มีคำอธิบายให้แก่คุณหนูเฉียวและตระกูลซ่ง แต่ใครจะไปคาดคิดว่าคนจัดฉากทุกอย่างจะเป็นสหายรักของข้าเสียเอง เซี่ยติงหลัวพูดอย่างตรงไปตรงมาทั้งยังมองช้อนเข้าไปในดวงตาเข้มของสหายราวกับต้องการจับผิดร้อนให้โหหนุ่มต้องชักสีหน้าคล้ายไม่สบอารมณ์ ที่ผ่านมาเจิ้งหยวนมักเป็นฝ่ายสอบสวนและไล่จับผิดผู้อื่นแต่ไฉนครานี้คนถูกสอบสวนดันเป็นเขาเสียเอง เป็นข้าแล้วอย่างไรคุณนางระดับปอเช่นเจ้าจะทำอะไรข้าได้งั้นเหรอ พอเถียงไม่สู้ก็ยอมรับหน้าตาเฉย แต่ก็ไม่วายหยิบยกเอายศถาบรรดาศักดิ์ของตนขึ้นมาข่มขู่ผู้อื่นเช่นนี้ เจิ้งหยวนเจ้าบ้าไปแล้วหรืออย่างไร ไม่ใช่ว่าเจ้ารำคาญสตรีเช่นนางมาโดยตลอดหรือเหตุไฉนเจ้าถึงได้ทำเรื่องสิ้นคิดพรรค์นี้ด้วยล่ะ แล้วนี่เจ้ายังไปพังงานแต่งของนางอีก ตกลงว่าเจ้าจะสู่ขอนางมาเป็นภรรยาจริงๆนะหรือ เอาเป็นว่าข้ามีเหตุผลของข้าและเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องหาความกระจ่างใดไปอธิบายแก่เฉียวเฟิงหลันเพราะตัวข้าน่ะจบความสัมพันธ์กับนางไปก่อนหน้านั้นแล้ว ดังนั้นข้าไม่ถือว่าผิดต่อนางส่วนเรื่องแต่งใครมาเป็นภรรยาล้วนเป็นการตัดสินใจของข้าเจ้าไม่จำเป็นต้องยื่นปากเข้ามาสอด ได้ฟังเช่นนี้เซี่ยติงหลัวก็พูดอันใดไม่ออกเขาได้แต่อ้าปากค้างเติ่งไม่รู้ว่าจะจับต้นชนปลายอย่างไรที่พอจะทำได้ในเวลานี้เห็นทีคงเป็นยื่นหลังมือเข้าไปแตะหน้าผากเจิ้งหยวนเบาๆแล้วช่างใจว่า คนอย่างเจ้านั่นโดนปีศาจร้ายตนใดสิงสู่อยู่ในร่างหรือไม่นะเหตุไฉนตรรกะความคิดถึงได้ผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวได้ถึงขนาดนี้ เฮ้ย นี่เจ้าข้าบอกแล้วยังไงว่าให้เอามือออกห่างจากหน้าข้า ตัวก็ไม่ร้อนนะชีพจรก็ปกติลมหายใจสม่ำเสมอ รอบกายไม่มีกลิ่นอายของปีศาจ และไฉนสหายข้าถึงได้เปลี่ยนไปราวหน้ามือเป็นฝ่าเท้าเช่นนี้ล่ะ เจิ้งหยวน บทที่ 3 ฝันร้าย ยามเฉินสีเคอณจวนสกุลซ่ง คุณหนูเจ้าค่ะ จุ้งเถาเปิดประตูบานเฉลียงเข้ามาหาเจ้านายสาวด้วยอาการหอบเหนื่อย แม่สื่อของตระกูลกู้มาขอเจรจาเรื่องแต่งงานอีกแล้วใช่หรือไม่ จินเหอดูไม่สะทกสะท้านกับเสียงเรียกของจวนเถาเลยแม้แต่น้อยนั่นก็เพราะนางพอจะเดาได้ว่าคนมาขอพบน่าจะเป็นแม่สื่อของตระกูลกู้อีกตามเคย3 วันมาแล้วที่สตรีวัยกลางคนผู้นั้นมาขอพบนางเบื่อหน่ายเหลือเกินที่ต้องพูดปฏิเสธซ้ำๆไม่ใช่เจ้าค่ะครั้งนี้เป็นคุณชายกู้ที่มาด้วยตัวเอง เช่นนั้นเจ้าก็ไปบอกว่าข้าป่วยไข้เป็นโรคร้ายแรงซ้ำร้ายยังผะอืดผะอมเวียนหัวอาเจียนตลอดเวลาไม่สะดวกพบใครทั้งนั้น คุณหนูเจ้าค่ะแต่ว่าคุณชายกู้ก็ไม่ใช่คนโง่คิดว่าคำโกหกทำนองนี้จะใช้ได้ผลหรือเจ้าค่ะ ได้ผลหรือไม่ได้ผลหาใช่สาระสำคัญที่สำคัญคือข้าไม่อยากเจอหน้าเขาต่างหาก เจ้าค่ะคุณหนู ในเมื่อเจ้านายสาวยืนยันเสียงแข็งถึงเพียงนั้นจ้วงเถาจึงทำได้เพียงตอบรับอย่างจนใจ เสียงฝีเท้าของจ้วงเถาวิ่งกลับมารายงานอย่างรีบร้อนทั้งที่เพิ่งจากไปได้ไม่นานแท้ๆ คุณหนูเจ้าค่ะคุณชายกูไม่อยู่แล้วเจ้าค่ะแต่ทว่ารถม้ายังจอดเทียบอยู่หน้าจวนเช่นเดิมไม่รู้ว่าเจ้าตัวหายไปไหน หายไปไหนก็ช่างหัวเขาเถิดเขาจะอยู่ไหนหรือไปทำอะไรมันไม่ใช่ธุระโครงการอะไรที่ข้าต้องรู้ ข้าอยากอยู่คนเดียว เอาเป็นว่าเจ้าไม่อะไรต้องทำก็ไปทำงานของตัวเองเถิด ขณะพูดกับจวนเถาซ่งจินเหอพลางเดินไปเอนตัวลงบนแคร่ไม้ด้วยอาการอ่อนเพลียประหนึ่งอดหลับอดนอนมาแรมปี เช่นนั้นข้าจะเอาผ้าไปซักคุณหนูอย่าลืมดื่มยาในชามให้หมดนะเจ้าค่ะท่านหมอบอกว่า ยาพวกนี้อาจมีผลข้างเคียงเล็กน้อยดังนั้น2 ชั่วยามหลังจากนี้ข้าจะไม่ให้ผู้ใดเข้ามารบกวนคุณหนูเจ้าค่ะ ว่าไว้แล้วจ้วงเถาก็เดินไปยกชามยาที่วางอยู่ข้างหัวเตียงเอามายื่นให้คุณหนูของตน นางเบือนหน้าหนีขณะพูดราวกำลังหลบเลี่ยงอะไรบางอย่าง เหตุใดต้องหลบตาข้ายาพวกนี้มีผลข้างเคียงอันใดหรือ จินเหอรับชามยามาถือไว้ในมือพลางเพ่งมองของเหลวในชามอย่างชั่งใจก่อนจะสลับไปมองหน้าสาวใช้คนสนิทเพื่อคาดคั้นเอาคำตอบ อาจมีอารมณ์ทางเพศเจ้าค่ะ สาวใช้ผู้ไร้เดียงสาเอ่ยเสียงแผ่วใบหน้าของนางขึ้นสีแดงปลั่งเมื่อเผลอจินตนาการว่าหลังดื่มมันเข้าไปคุณหนูของนางต้องใช้ปลายนิ้วมือช่วยให้ตัวเองสำเร็จความใคร่ จวงเถาเจ้าอย่าพูดเลวไหลถ้าไม่มีอะไรก็ออกไปได้แล้ว3 วันมานี้จินเหอมักฝันถึงเหตุการณ์ก่อนตาย นางฝันว่ากู้เจิ้งหยวนตามมาฆ่าปาดคอนางซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นทำให้นางสะดุ้งตื่นตลอดทั้งคืนบทจะเคลิ้มหลับก็หลับได้ไม่เต็มตาดังนั้นยามเช้าตรู่เช่นนี้นางจึงรู้สึกอ่อนเพลียจนไม่อยากจะออกไปไหน ยิ่งไม่อยากพบใครโดยเฉพาะแม่สื่อของตระกูลกู้และชายโฉดผู้นั้น เมื่อวานนางสั่งให้จวนเถาไปตามหมอมาตรวจร่างกายให้แต่ท่านหมอก็บอกว่าร่างกายนางปกติดีทุกอย่าง นางเองก็จนปัญญาจะหาคำตอบสุดท้ายก็ต้องหันไปพึ่งยาผีบอกจากหมออาวุโสท่านหนึ่งหวังว่ายาชามนี้จะใช้ได้ผลก็แล้วกัน ท่านหมออาวุโสบอกว่ายาขนาดนี้มีสรรพคุณช่วยปรับสมดุลร่างกายช่วยขับลมและช่วยกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ เมื่อเสร็จกิจและสำเร็จความใคร่บ่อยๆนอกจากช่วยให้อารมณ์ดีทั้งวันตอนกลางคืนก็จะหลับสบายไม่ฝันร้ายและไม่สะดุ้งตื่นตอนกลางดึกอีกด้วย ไม่รู้ว่าเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนแต่จินเหอก็ไม่ลังเลที่จะลองขอเพียงมันช่วยให้นางหลับพักผ่อนได้นานขึ้นและไม่ฝันถึงโฉมหน้าของชายผู้นั้นอีกต่อให้นี่เป็นยาบั่นทอนอายุไขนางก็ยินดีจะดื่มมัน ยารสชาติขมปีทั้งมีกลิ่นฉุนเฉพาะตัวแต่ถึงอย่างนั้นจินเหอก็หลับหูหลับตากระดกดื่มอย่างเอาเป็นเอาตายโดยที่นางไม่รู้ตัวเอาเสียเลยว่าบัดนี้ชายคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาประชิดตัวพอรู้ตัวอีกทีก็เป็นตอนที่เขาแย่งชามยาจากปากนางมาถือไว้เสียเอง ขณะเดียวกันนั้นเขาก็ใช้มือข้างหนึ่งช้อนปลายคางของนางขึ้นต่อด้วยน้ำริมฝีปากร้ายของตนเองลงไปทาบทับกับริมฝีปากเล็กอย่างถือวิสาสะแล้วชิงดื่มยาจากโพรงปากของนางอย่างน่าไม่อาย ซ่งจินเหอเบิกตากว้างเมื่อเห็นว่าบุรุษคนที่กำลังฉวยโอกาสจุมพิตนางทางอ้อมคือคนที่นางไม่อยากเจอหน้าที่สุด ด้วยเกลียดชังเขาเป็นที่สุดและตื่นตระหนกตกใจกับการปรากฏตัวของเขาจินเหอคนงามจึงเผลอยกเท้าถีบท้องไปครั้งหนึ่งอย่างไม่ลังเล เมื่อ3 วันก่อนโดนข้าตบหน้าไปฉาดใหญ่ยังไม่เข็ดหรือไรเจ้าคนชั่วช้า มันน่าแปลกใจเหลือเกินแปลกใจว่าเขาเข้ามาในเรือนนอนของนางได้อย่างไรบุรุษเช่นเขายังรู้จักคำว่ามารยาทหรือไม่ แม้จินเหอกลืนยาพวกนั้นลงท้องไปหมดแล้วแต่เขาก็ยังไม่ยอมละริมฝีปากบ้าๆนั่นออกไปจากริมฝีปากของนางเสียทีหนำซ้ำยังดุนปลายลิ้นเข้ามากวาดเลียอยู่ในโพรงปากของนางอย่างบ้าบิ่น นางพยายามเม้มริมฝีปากแน่นทั้งออกเสียงอื้ออึงในลำคอถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่ปล่อยนางให้เป็นอิสระเสียทียิ่งนางต่อต้านเขามากเท่าไหร่ก็คล้ายว่าเขาต้องการจะเอาชนะมากขึ้นเท่านั้น เวลานี้ต่อให้นางใช้ฝ่าเท้าถีบท้องเขาก็ไม่สะทกสะท้าน สุดท้ายแล้วฝ่ามือเล็กก็คว้าเชิงเทียนไว้แน่นจากนั้นทุบกระแทกเข้าที่ขมับซ้ายของเขาอย่างเต็มแรง โอ้ โหหนุ่มสะดุ้งโหยงอย่างลืมตัวเปิดทางให้จินเหอเป็นอิสระจากริมฝีปากร้ายของเขาโดยง่าย กู้เจิ้งหยวน ท่านมาทางไหนไสหัวออกไปทางนั้นเดี๋ยวนี้ นางกระโชกเสียงขับไล่อย่างไม่ไว้หน้าในเมื่อเขาไม่ไว้หน้านางกล้าเข้ามาล่วงเกินนางถึงเรือนนอนหนำซ้ำยังปล้นจูบของนางอย่างน่าไม่อายเช่นนั้นนางก็ไม่จำเป็นต้องไว้หน้าเขา เฮ้ยนี่ท่านอยู่เดี๋ยวนี้นะนั่นมันยารักษาอาการฝันร้ายของข้าห้ามกินนะ นอกจากไล่ไม่ไปเขายังมีหน้ามาซดยาของนางจนหมดเกลี้ยง เขาทำเช่นนี้หมายความว่าต้องการยั่วโมโหนางใช่หรือไม่ นางอยากจะถามเขาเหลือเกินเหตุใดต้องจองเวรจองกรรมนางถึงเพียงนี้แม้แต่ยามหลับไหลเขาก็ยังตามมาหลอกหลอนนางในฝันบัดนี้กลางวันแสกๆก็ยังไม่วายตามมาตอแยนางถึงในเรือนนอน จินเหอข้าส่งแม่สื่อมาเจรจาเรื่องงานแต่งของเราตั้งหลายครั้งเหตุใดเจ้าถึงใจจืดใจดำไม่ยอมแต่งเป็นฮูหยินให้ข้าเสียที ข้าขอถามเจ้าหน่อยเถิดข้าต้องทำอย่างไรเจ้าถึงจะยอมใจอ่อนแต่งงานกับข้า เขาทั้งพูดทั้งเกลี่ยปลายนิ้วเช็ดคราบยาออกจากริมฝีปากของตน ขณะเดียวกันนั้นแววตาที่จ้องมาหานางก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทำให้จินเหอคาดเดาทางไม่ออกว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ <laughs> ให้ข้าแต่งกับท่านข้าขอแก่ตายบนคานดีกว่า นางโต้ตอบเสียงแข็งพลันดึงปิ่นเงินออกจากมวยผมแล้วชี้เล็งไปยังบุรุษร่างใหญ่ตรงหน้านางกลัวเหลือเกินกลัวว่าเขาจะพุ่งเข้ามาสังหารนางเหมือนชาติที่แล้ว <sighs> เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอกจินเหอ พวกเราเคยหลับนอนด้วยกันแล้วหนหนึ่ง แม้ยังไม่ได้แต่งเข้าจวนตามธรรมเนียมปฏิบัติแต่ถึงอย่างไรเจ้าก็นับเป็นภรรยาของข้าแล้วครั้งหนึ่ง เขาพูดกับนางด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนประหนึ่งยอมนางได้ทุกอย่างเว้นเสียแต่เรื่องให้เขาหยุดสู่ขอนางมาเป็นภรรยา เป็นภรรยากับผีนะสิแค่ได้เสียกันเพราะมีคนลอบวางยาปลุกกำหนัดหาใช่ได้เสียกันเพราะรักใคร่ปรองดองเสียหน่อยเป็นเช่นนี้ยังกล้านะว่าเป็นสามีภรรยากันงั้นเหรอ มุมปากของจินเหอกระตุกเกรงยิบยิบเมื่อฉุกคิดไปถึงเรื่องราวในอดีต ก่อนนั้นนางวางยาปลุกกำหนัดและจัดฉากให้ตนได้ร่วมรักกับเขานั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้นางได้แต่งเข้าตระกูลกู้สมใจแต่ทว่านางเดินกลายเป็นภรรยาที่แสนชังที่เขาไม่เคยคิดทนุถนอมสุดท้ายก็นำมาซึ่งจุดจบที่น่าอนาถของนาง ด้วยเหตุนี้พอได้ย้อนเวลากลับมาเริ่มต้นใหม่นางจึงไม่คิดเข้าใกล้เขาไม่คิดพัวพันกับเขาไม่คิดทำเรื่องโง่ๆด้วย การวางยาปลุกกำหนัดให้ตนเองได้เสียกับกู้เจิ้งหยวนซ้ำรอยเดิม แต่ไฉน นางยังถูกผู้อื่นวางยาปลุกกำหนัดกระทั่งทำให้นางต้องตกเป็นรองเขาไปโดยปริยาย แม้นางพยายามจ้างคนไปสืบว่าผู้ใดอยู่เบื้องหลังกระบวนการนี้แต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลคล้ายว่ามีใครบางคนคอยสกัดกั้นนักสืบของนางอยู่เสมอ ในเมื่อการสืบหาตัวผู้บงการมันยากเย็นนักจินเหอจึงทำใจปลดปลงไม่เหนื่อยวิ่งเต้นไปตามสืบเสาะหาตัวผู้บงการอีกเพราะอย่างไรเรื่องราวฉาวโฉ่ของนางมันก็เลยเถิดเกินกว่าที่จะกูกลับเสียแล้ว เจ้าไม่นับ แต่ข้านับนี่ น้ำเสียงอ่อนนุ่มของเขาดังแทรกสอดขึ้นมา มันเรียกให้นางหลุดออกจากภวังค์ความคิดได้ง่ายๆ ท่านนับก็ช่างหัวท่านปะไร นางก็ยังคงประคองความก้าวร้าวไว้ได้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย หากข้าบอกว่าข้ารักเจ้าแล้ว เจ้าจะยอมแต่งเป็นฮูหยินให้ข้าได้หรือไม่ เขาพูดคุยกับนางอย่างมีชั้นเชิง ทั้งใช้น้ำเสียงนุ่มนวลฟังสบายหู ผิดไปจากซ่งจินเหอที่เอาแต่ใช้อารมณ์และกรรโชกเสียงร้ายกาจดังแม่เสือสาวในพงไพร แต่ถึงกระนั้นโหหนุ่มก็ไม่คิดถือโทษโกรธเคืองใดๆ